สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้ก็มาพบกับช่อง Loy Academy อีกครั้งหนึ่ง และเป็นที่รู้กันว่าช่องนี้มีแต่สาระล้วนๆ ไม่พูดวกวนตรงประเด็น และคุ้มค่าทุกนาทีที่รับชม เป็นที่ทราบกันว่าประเทศไทยกำลังมีโครงการมูลค่า สามพัน ล้านจะไปดวงจันทร์ หลายคนก็ถามว่าจะไปอย่างไรและจะได้ประโยชน์อะไร ทั้งหมดที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นการแสดงความเห็นด้วยความบริสุทธิ์ใจตามรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่ ยี่สิบหก และ สามสิบสี่ ต้องเริ่มอย่างนี้ครับ มีเด็กคนหนึ่งขอตังพ่อ สามพัน บาท บอกว่าจะสร้างโดรน และแน่นอนพ่อก็ต้องถามว่า เฮ้ย ลูกแน่ใจเหรอว่าลูกจะสร้างโดรนเองได้ ถูกไหมครับ ลูกก็ตอบว่า ผมก็ซื้อชุดคิดมาประกอบอะพ่อ ชุดคิดของโดรน เจ็ดร้อย บาท เครื่องบังคับอีก ห้าร้อย บาท แต่ผมจะทำใบพัดเอง ไม่ต้องจ่ายตังค์ แต่ผมต้องไปเช่ามือถือเข้ามานะ สามร้อย บาท พ่อก็ถามกลับว่า อ้าว มันแค่พันห้าเองไม่ใช่เหรอ ลูกก็ตอบว่า อ๋อ พ่อคืออย่างนี้ มันจะต้องจ้างเขาปล่อยโดรนด้วยนะ พันบาท แล้วก็มีค่านู่นค่านี่จิพาถะตีไป ห้าร้อย บาทละกัน ถ้าคุณมีลูกอย่างนี้ คุณจะสนับสนุนเขาไหม เขาอาจจะได้ความรู้เพิ่มจากการสร้างโดรน แต่พ่อเนี่ยยังมีหนี้บัตรเครดิต ห้าหมื่น ยังไม่รวมเงินกู้ในปีนี้ล้านบาท และที่กู้มาแล้วปีก่อนหน้านี้อีก ห้าล้านบาท คุณจำเป็นหนี้บัตรเครดิตเพิ่มสัก สามพัน เพื่อสนับสนุนโครงการวิทยาศาสตร์ให้กับลูกคนนี้ไหม มันก็เป็นสิ่งที่น่าคิด และเพื่อให้พูดตรงจุดตรงประเด็นเนี่ย ผมจะบอกว่าโครงการไปดวงจันทร์ของไทยนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบโครงการอพอลโลหรืออาร์ทิมิสของนาซาจะว่าไปแล้วไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบ SpaceX ที่ส่งดาวเทียมไปปล่อยด้วย ยิ่งไปกว่านั้นประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถทำขีปนาวุธเองได้ ขนาดเกาหลีเหนือสร้างขีปนาวุธพิสัยกลางยิงได้ สี่พัน กิโลเมตร ซึ่งถือว่ายากกว่าสร้างเรือดำน้ำซะอีก เกาหลีเหนือเนี่ยสร้างเรือดำน้ำมาแล้วด้วยตัวเองนะครับ ไม่รู้กี่สิบลำ ยังไม่มีปัญญาส่งดาวเทียมเข้าไปใน suborbit ได้เลย นี่เขาพัฒนามา ยี่สิบ ปีแล้ว และตกลงประเทศไทยจะทำอะไรกันแน่ ผมเอาขนาดยานอาร์ทิมิสมาให้ดูทางซ้ายสุด นี่คือยานที่เขาจะส่งคนไปโคจรรอบดวงจันทร์ ก่อนที่จะเอาคนลงในครั้งหน้าของนาซาถัดมาก็คือยานของ SpaceX ที่จะไปปล่อยดาวเทียม คุณเห็นไหมครับว่าไซส์มันต่างกันเยอะ ถัดมาที่เป็นขีดเล็กๆเนี่ยก็คือบั้งไฟกือ หรือบั้งไฟสิบล้าน สิ่งที่กระทรวงวิทยาศาสตร์ต้องการทำนั้นคือจุดเล็กๆที่คุณเห็น ไอ้จุดเล็กๆที่ว่านี้มันไซส์เท่าไหร่เชียว ผมประมาณว่ากว้างยาว เจ็ดสิบ เซนติเมตร บวกลบ ยี่สิบ เซน พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับตู้เย็นเล็กๆตู้หนึ่งที่เห็นทางขวา เราไม่ได้ส่งจรวด เพราะเราไม่มีปัญญาพอแม้แต่จะทำขีปนาวุธ ไม่สามารถทำจรวดที่ยิงได้เกิน สามร้อย กิโลเมตร ไอ้เห่าฟ้าเห่าไฟนั้นยังยิงได้หลักสิบกิโลเมตรอยู่เลย และเราก็ไม่ได้ทำไอพ่นด้วย เราจะทำกล่องดาวเทียมที่มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล บวกกับเครื่องยนต์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล ส่งไปโคจรรอบดวงจันทร์ และกล่องดาวเทียมที่ว่านี้หน้าตามันก็จะคล้ายๆกับที่ผมแสดงให้เห็นในขณะนี้ ซึ่ง อี ซ่า หรือองค์การอวกาศร่วมยุโรปเขาเคยส่งไปมาแล้ว เขาทำมาแล้วร่วม ยี่สิบ ปีที่แล้ว คำถามก็คือ เอ๊ะ ไอ้ดาวเทียมเนี่ยมันคืออะไร ดาวเทียมเนี่ยมันเป็นชื่อที่สูงส่ง มันเป็นชื่อที่ไฮเทค แต่จริงๆแล้วดาวเทียมมันคือสถานีรับส่งสัญญาณวิทยุที่อาจจะติดตั้งกล้องสัก สองสาม ตัวในคลื่นความถี่ที่ต่างกัน ติดแผงโซลาร์เซลล์ ดาวเทียมบางตัวอาจจะมีเครื่องยนต์เล็กๆ เพื่อที่จะปรับวงโคจรของมัน และเพื่อให้คุณเห็นภาพที่ชัด มือถือของเราเนี่ยมันก็คือสถานีวิทยุรับส่งใช่ไหมครับ ผมสามารถส่งข้อความไปทั่วโลกได้จากมือถือใช่หรือเปล่า และมือถือมันก็มีกล้องด้วยคุณติดแผงโซลาร์เซลล์ไปหน่อย และไปปล่อยในชั้นเหนือบรรยากาศ มันก็เป็นดาวเทียมจิ๋วละ ถูกไหมครับ ทีนี้ไอ้เครื่องยนต์ที่บอกว่าจิ๋วที่ว่าเนี้ยหน้าตามันเป็นยังไง มันหน้าตาเหมือนกับบั้งไฟกือบั้งไฟแสนที่ยโสธรหรือเปล่า เครื่องยนต์ที่จะใช้นั้นผมเรียกว่าเครื่องยนต์ไฟแช็กแล้วกัน ไอ้การขับเคลื่อนของมันนั้นมันไม่ได้พุ่งเป็นพลุหรือบั้งไฟ แต่มันเปรียบได้กับคุณพ่นละอองไอออนที่มีความร้อนสูงออกมา แล้วคุณคิดว่ากำลังขับเคลื่อนของมันเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหน คุณจะเอาไฟแช็กมาเทียบกับบั้งไฟกือได้ไหม ก็เทียบกันไม่ได้ นี่ผมเอาเครื่องยนต์ที่เรียกว่าซีนอนไอออนที่บริษัทสวีเดนผลิตออกแบบไว้สำหรับโครงการ Smart One ร่วม ยี่สิบ ปีมาแล้ว แล้วก็ยิงออกไปเนี่ยปี สองพันสาม ไปถึงดวงจันทร์ปี สองพันสี่ ขนาดของมันก็เปรียบได้กับตู้ไมโครเวฟประมาณสัก สี่ ตู้ตั้งซ้อนกัน ไม่ได้ใหญ่โตอะไร ส่วนประกอบสำคัญก็คือจะมีถังที่บรรจุแก๊สเฉื่อยที่นิยมก็คือแก๊สซีนอน แล้วก็มันจะต้องมีการใช้ไฟฟ้าเป็นตัวที่จะทำให้เกิดความร้อนแล้วก็ให้มันยิงไอออนออกมา แล้วไฟฟ้าเอามาจากไหน ก็เอามาจากแบตเตอรี่ แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ต้องชาร์จตลอดถูกไหมครับ มันก็ต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ก็ต้องไปหาโซลาร์เซลล์มาติด สมาชิกดาราศาสตร์เนี่ยเขาก็ชอบถามผมเกี่ยวกับฟิสิกส์เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ว่าไอ้เครื่องยนต์ไฟแช็กเนี่ยมันสามารถไปถึงดวงจันทร์ได้ด้วยเหรอ คำตอบก็คือมันไปได้ แต่ว่าคุณจะต้องฟังให้ดี ผมไม่อยากลงรายละเอียดมากในคลิปนี้ ถ้ามีโอกาสผมจะลงรายละเอียดการคำนวณ ถ้าเกิดคุณได้เรียนฟิสิกส์ม.ปลาย คุณจะรู้ว่ามันมีความเร็วที่หลุดพ้นแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งมีสูตรเหมือนกับบรรทัดบนที่เห็น ก็คือเอาแรงเข้าสู่ศูนย์กลางมาเท่ากับแรงโน้มถ่วง แล้วก็แก้สมการหาความเร็วที่หลุดพ้นจากวงโคจร สมการที่สองนั้นเป็นสมการพลังงาน ก็คือมีพลังงานจลน์บวกกับพลังงานศักย์เพียงแต่ผมทำให้เป็นพลังงานต่อหน่วยของมวล มันจะได้ดูง่ายขึ้น และพลังงานมันไม่สูญหายตามกฎข้อที่หนึ่งของเทอร์โมไดนามิก เวลาที่วัตถุมันโคจรรอบโลกเนี่ย ถ้ามันมีความเร็วหลุดพ้นไปแล้ว หมายความว่าความเร็วของมันเนี่ยเกินกว่าที่แรงดึงดูดของโลกจะดึงให้มันตกได้ ระยะทางของวัตถุนั้นมายังศูนย์กลางของโลกมันก็เพิ่มขึ้น ถูกไหมครับ คือมันกำลังหนีออกไปจากโลกละ ค่า R ที่อยู่ข้างใต้ที่คุณเห็นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น ทำให้พจน์ทางด้านขวามันมีค่าเล็กลง ถูกไหมครับ และพลังงานศักย์ที่มันเล็กลงเนี่ยมันหายไปไหน มันก็เปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ ก็คือตัว V มันจะเพิ่มขึ้น อัตราเร็วมันจะเพิ่มขึ้น หมายความว่าวัตถุใดก็ตามที่มันมีความเร็วสูงเกินกว่าความเร็วหลุดพ้นแล้ว มันจะถูกโลกเหวี่ยงออกไป ทำให้ความเร็วมันเพิ่มขึ้น คนที่คิดเทคนิคนี้เขาชื่อว่าโฮแมน ก็เลยตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับเขาเรียกว่า Hohmann Transfer Orbit เป็นเทคนิคที่เขารู้มานานแล้ว มีสิ่งหนึ่งที่คนที่จะทำ rocket ไปดาวดวงไหนจะต้องรู้ เปรียบได้กับนักเคมีที่จะต้องรู้ตารางธาตุ สิ่งนั้นเรียกว่า Delta V Map ก็คือจะต้องใช้โมเมนตัมต่อมวลเท่าไหร่ จึงไปถึงจุดหมายที่เราต้องการ อันนี้ผมตัดส่วนเล็กๆมาให้ดู ตารางจริงๆนั้นมันใหญ่มาก แต่ถ้าคนที่มันคลั่งไคล้ Rocket Science เนี่ย อย่างลูกชายผมอ่ะ ก็จำได้หมดทุกตัวเลขเลย การไปดวงจันทร์ของไทยนั้นจะต้องมี SpaceX หรือชาติที่เขาส่งดาวเทียมได้ ช่วยเอาดาวเทียมของเราเนี่ยไปปล่อย และไม่ใช่ปล่อยที่ low orbit นะ จะต้องไปปล่อยที่เขาเรียกว่า geostationary ก็คือห่างออกไปอีก พูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือส่งไปให้ไกลๆแบบดาวเทียมไทยคม ไม่ใช่ดาวเทียมจารกรรม ไม่ใช่สถานีอวกาศนานาชาติหรือ ไอ เอส เอส เพราะฉะนั้นคนไทยไม่ได้เริ่มต้นที่โลกในการใช้พลังงาน แต่ว่ากระโดดไปเริ่มต้นที่ geostationary เลย เรียกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะขึ้นดอยปุย ก็จ้างเฮลิคอปเตอร์ไปส่งคุณที่ดอยสุเทพเลย และที่เหลือคุณก็เดินไปเอง คุณก็ต้องบวกตัวเลขจากจุดนั้นจนไปถึงดวงจันทร์ว่ามันจะใช้โมเมนตัม thrust เนี่ยเท่าไหร่ จะต้องเปลี่ยนแปลงความเร็วกี่กิโลเมตรต่อวินาที ถ้าจะไปลงจอดดวงจันทร์ ซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อหรอกนะ ผมเข้าใจว่าไปโคจรมากกว่า แต่ถ้าจะไปลงจอดดวงจันทร์ เครื่องยนต์ที่ใช้พลังงานที่เตรียมไปจะต้องทำให้ได้ สาม จุดสองสาม กิโลเมตรต่อวินาที แต่ถ้าจะเอาแค่ไปโคจรรอบดวงจันทร์ เรียกว่า lower orbit ของดวงจันทร์เนี่ย เครื่องยนต์ที่ใช้หรือ Delta V โมเมนตัมที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ย ความเร็วที่จะต้องไปเปลี่ยนเนี่ย หรือ thrust เนี่ย จะอยู่ในระดับแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งถือว่าเล็กมาก และเพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ผมก็ทำวงโคจรมาให้ดูซะเลย ก็คือจ้างต่างชาติอาจจะเป็น SpaceX ก็ดีให้ไปปล่อยดาวเทียมเนี่ยที่ Geostationary แล้วไอ้ดาวเทียมที่ว่านี้มันก็จะโคจรรอบโลกอย่างนี้ โดยที่มันขยายวงไปเรื่อยๆ ขยายวงไปเรื่อยๆนะ ขยายวงไปเรื่อยๆแบบนี้ วนอย่างนี้ อาจจะเก้ารอบสิบรอบ จนกระทั่งวงสุดท้ายมันเข้าสู่แรงดึงดูดของดวงจันทร์ แล้วมันก็จะไปโคจรรอบดวงจันทร์ โคจรไปเรื่อยๆ ถึงจุดจุดหนึ่งมันอาจจะตกลงบนดวงจันทร์ หรือมันอาจจะท่องออกไปในอวกาศก็เป็นไปได้ แต่ว่าเราอยากให้มันตกลงบนดวงจันทร์มากกว่า เพราะว่ามันจะได้ใช้เวลานาน และนี่คือเส้นทางโคจรจริงที่ อีซ่าเคยส่งไปมาแล้วด้วยวิธีการเดียวกันเมื่อร่วม ยี่สิบ ปีก่อน มันหมุนแล้วหมุนอีกรอบโลกนะครับ กว่าจะไปถึงดวงจันทร์ แล้วมันก็หมุนรอบดวงจันทร์จนในที่สุดชนกับดวงจันทร์ แล้วก็ดาวเทียมนั้นก็พังไป โครงการนั้นมีชื่อว่า Smart One พูดง่ายๆว่าไปแบบกระดึบกระดึบเหมือนทากเนี่ยนะครับ มันก็ไปถึงดวงจันทร์ได้เหมือนกัน เขาอยากจะทดสอบตรงนี้ ถ้าคุณอยากจะคานขึ้นดอยปุย คุณก็ทำได้เช่นกัน แต่จะมีประโยชน์หรือเปล่า อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ที่เขาเคยไปมาก็ใช้เวลาปีกว่ากว่าจะไปถึง แล้วมันก็โคจรรอบดวงจันทร์เนี่ยร่วมสองปีกว่าจะตกลงไป ช่วงที่โคจรสองปีนั้น มันก็ส่งสัญญาณภาพกลับมายังโลก ไม่ได้ส่งตัวอย่างหินอะไรกลับมายังโลกนะครับ ส่งมาแต่สัญญาณวิทยุ ซึ่งแปลงออกมาเป็นสัญญาณภาพ โดยที่เขามีกล้องหลายแบบ บางแบบเป็นกล้องธรรมดา บางแบบเป็นกล้องเอ็กซเรย์ เพื่อให้เรารู้เกี่ยวกับพื้นผิวของดวงจันทร์ในอีกแง่หนึ่ง อย่างไรก็ตามวัตถุประสงค์ของ Smart One นั้น เขาต้องการทดสอบความเป็นไปได้ของการส่งยานอวกาศแบบ Ion Engine ก็คือพลังงานไฟแช็กว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า เขาต้องการเทสเท่านั้นเอง ไอ้ภาพถ่ายบนดวงจันทร์นั้น มันไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่สำหรับเขา คำถามหนึ่งก็คือไทยจะคิดค้นอะไรใหม่ ชาวโลกจะได้เห็นเทคโนโลยีอะไรใหม่จากประเทศไทยไหมในโครงการนี้ แน่นอนเราไม่ใช่เจ้าแรกที่ใช้ Xenon Ion Engine พยายามเลียนแบบไอ้ที่เขาทำไว้แล้ว แค่ทำอุปกรณ์ใหม่แต่ได้ชื่อว่าเราอะเป็นเจ้าของ และไอ้จานรับสัญญาณภาพเนี่ยผมก็เชื่อว่าต้องไปเช่าเขาเช่นกัน เราคงไม่ลงทุนสร้างเอง จะใช้แค่ครั้งสองครั้ง ทำไมจะต้องไปสร้างเอง ถูกไหมครับ เช่าเขาดีกว่า บางคนก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ สามพัน ล้านบาท แต่ขอโทษที ไอ้กระตุ้นเศรษฐกิจที่ว่านี้จะจ้างคนไทยกี่บาทจาก สามพัน ล้าน อาจจะจ้างคนไทยแค่สองร้อยล้านบาทเท่านั้นเอง และจ้างต่างชาติเนี่ยกี่บาท จ้างให้เขาเอาดาวเทียมเนี่ยไปส่งที่ Geostationary และอาจจะต้องจ้างเขามาเป็นที่ปรึกษาในการประกอบชิ้นส่วนต่างๆที่เราซื้อมา ประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยยังสร้างกล้องถ่ายรูปเองไม่ได้เลย สร้างวิทยุที่สามารถส่งระยะไกลข้ามดวงดาวเนี่ยสร้างเองได้ไหม ก็สร้างไม่ได้ ไอ้พวกเนี้ยซื้อเข้ามาทั้งนั้น สรุปรวมแล้วผมเชื่อว่าเงินที่จะต้องจ้างต่างชาติกับซื้ออุปกรณ์เนี่ยนะประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาท อาจจะเหลือจ้างคนไทยแค่ สองร้อย ล้านบาทเท่านั้นเอง และไอ้การที่เอากล้องถ่ายรูปไปถ่ายผิวของดวงจันทร์เนี่ย คนไทยจะได้อะไร อินเทอร์เน็ตในเมืองไทยมันจะเร็วขึ้นหรือเปล่า เราจะได้กล้องถ่ายรูปแบบใหม่ไหม ทั้งๆที่เราไม่เคยสร้างกล้องถ่ายรูปดิจิตอลเลย คนไทยจะยิงจรวดข้ามประเทศได้ไหม ขนาดเกาหลีเหนือ ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยมีเรือดำน้ำมากที่สุดในโลก มากกว่าอเมริการัสเซียอีก แม้ว่าเขาสร้างเรือดำน้ำได้ด้วยตัวเอง แต่เขายังไม่มีปัญญายิงขีปนาวุธเข้า suborbit ได้เลย เมื่อโครงการนี้เสร็จไทยจะยิงจรวดข้ามประเทศได้ไหม อย่าไปพูดถึงขีปนาวุธเลย เอาจรวดก็แล้วกัน และคนยโสธรถามว่าเขาจะยิงบั้งไฟแสนได้สูงขึ้นหรือเปล่า จะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้ อีกอันหนึ่งที่คุณต้องคำนึงถึงก็คือสถานะของรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเนี่ยจนหรือรวย ลูกมันจะเล่นโดรน พ่อมันรวยหรือพ่อมันจน พ่อมันมีหนี้ในบัตรเครดิตเท่าไหร่ มันเป็นหนี้แบงค์เท่าไหร่แล้ว และปีหน้ามันจะหาเงินได้เท่ากับที่มันต้องใช้หรือเปล่า ปีหน้ายังต้องกู้มาอีกหรือเปล่า แม้ว่ารัฐบาลไทยจะเป็นรัฐบาลที่ฉลาด และข้าราชการก็อาจจะขยันด้วย อยากจะให้รัฐมนตรีว่าการมีผลงานทำให้เขาจำชื่อท่านได้ แต่มันจะกลายเป็นว่าไม่รู้จักพอเพียง มีแต่รสนิยมสูง จะเข้าข่ายรายได้น้อยรสนิยมสูง อย่างนั้นหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ คนที่คิดโครงการบอกว่าเขาจะใช้เงินส่วนตัว ไม่รบกวนเงินประเทศชาติ หรือมันมาจากเงินบริจาค คนที่บริจาคมาเขาเห็นด้วยหมด เขาถึงลงเงิน เด็กอยากจะสร้างโดรนไปขอรับบริจาคมาจากเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็เห็นดีด้วยให้เงินบริจาคเด็กคนนั้น หรือมันมาจากเงินภาษีไอ้เงินภาษีเนี่ยต้องถามเจ้าของภาษีเขาก่อนว่าเขาจะยอมไหม แต่เท่าที่ผมรู้ก็คือเงินภาษีที่เก็บได้เนี่ยมันยังไม่พอค่าใช้จ่ายเลย พูดง่ายๆเงินเดือนพ่อเนี่ยนะเดือนละหมื่นน่ะมันยังไม่พอกินเลย ยังต้องไปกู้เขามาเลย แต่มันจะเป็นอะไรไปล่ะก็กู้เพิ่มใช่ไหมเอาแบบนั้นหรือเปล่า ถ้ากู้เพิ่มเนี่ยจะต้องไม่ลืมว่ามันเป็นการผลักภาระให้คนรุ่นต่อไปถ้าเก็บภาษีก็ต้องเก็บเพิ่มคนละสี่สิบห้าบาทไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดงเด็กแบบบอกถ้าบ้านคุณมีสี่คนก็เตรียมเอาไว้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วคุณจะได้เห็นภาพพื้นผิวของดวงจันทร์ ชัดๆเป็นการตอบแทนแต่ขอโทษทีเหอะสิบกว่าปีก่อนผมทำงานในบริษัทวิศวกรรมที่มีชื่อเสียงของโลกในสหรัฐอเมริกามีโปรเจกต์จากนาซาเข้ามาต้องการทำเหมืองบนดวงจันทร์นาซาถ่ายรูปตั้งแต่อพอลโลแปดเอาภาพมาประกอบกันเนี่ยนะสร้างเป็น ทรี ดี โมเดลเนี่ยผมเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เห็นภาพใน simulator คือพูดง่ายๆว่าคุณอยากไปอยู่เนินเขาไหนของดวงจันทร์มองไปทางทิศไหนคุณก็ทำได้เลยมันละเอียดยิบขนาดนั้นเลยครับผมเชื่อว่านาซาคงไม่ต้องการข้อมูลจากดาวเทียมดวงนี้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้เพราะเขามีมานานแล้ว อีกคำถามหนึ่งที่จะต้องไม่ลืมก็คือเราวิจัยวิทยาศาสตร์เนี่ยไปเพื่ออะไรเราไม่ต้องการเพิ่มงานวิจัยบนหิ้งเราไม่ต้องการความโก้หรู และแผนยุทธศาสตร์แผนพัฒนาเศรษฐกิจเขียนเอาไว้ชัดเจนว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์นั้นจะวิจัยเพื่อเพิ่มผลผลิตมวลรวมหรือ จี ดี พี สมการ จี ดี พี ที่ผมแสดงให้เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยผมอ้างอิงมาจากหนังสือที่ชื่อว่า The Complete Idiot's Guide to Economics แปลเป็นไทยว่าเศรษฐศาสตร์สำหรับคน ไอ คิว ต่ำฉบับสมบูรณ์หมายความว่ารัฐมนตรีที่มี ไอ คิว สูงก็อ่านได้ชาวบ้านก็อ่านดี จี ดี พี ประกอบด้วยยอดรวมหรือยอดเงินของการบริโภคบวกกับยอดการลงทุนยอดรายจ่ายของภาครัฐและมูลค่าการส่งออกลบด้วยมูลค่าการนำเข้าถ้ารัฐบาลจะจ่าย สามพัน ล้านยอดนี้มันจะต้องไปกู้มาใช่ไหมแล้วมันเพิ่มมูลค่าการส่งออกไหมเราจะส่งภาพพื้นผิวของดวงจันทร์เป็นสินค้าออกได้หรือไม่หรือตรงกันข้ามเราจะต้องนำเข้าอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆจะต้องจ้างต่างชาติให้เงินไหลออกจ้างปล่อยดาวเทียมในระดับที่เรียกว่า Geostationary มันจะทำให้การลงทุนในประเทศสูงขึ้นไหมมันจะจ้างคนไทยกี่ร้อยล้านบาทมันจะทำให้การบริโภคในประเทศมันสูงขึ้นหรือเปล่าหรือมันจะต้องไปดูงานต่างประเทศ และมีคนถามว่าทำไมอินเดียประเทศจนๆเนี่ยเขาถึงมีโครงการอวกาศมันต้องเริ่มอย่างนี้ครับปี หนึ่ เก้าหกห้า เขาเชื่อว่าเขาจะต้องใช้ดาวเทียมเยอะมาก และเขามุ่งมั่นมากว่าเขาจะไม่จ้างต่างชาติในการส่งดาวเทียม อันนี้เคลียร์นะครับ เขาจะไม่จ้าง เขาจะทำเองให้ได้ ทำตั้งแต่ใช้ช้างลากเลยนะครับ ลากจรวดไปทดลองยิงเลยในสมัยนั้น เขาไม่มีความโก้หรูว่าโอ้จะปล่อยดาวเทียมจะต้องใช้รถไฮเทค งบของเขาว่าน้อยมาก และเขาจ้างคนในประเทศทั้งนั้นเลย เงินหมุนเวียนในประเทศ และมันตอบโจทย์ เพราะว่ามันเป็นรายจ่ายของรัฐบาลที่ก่อให้เกิดการบริโภคในประเทศ ก่อให้เกิดการลงทุนในประเทศ และมันลดการนำเข้าด้วย ถ้าเกิดเขาไม่ส่งดาวเทียมด้วยตัวเอง เขาต้องไปจ้างคนอื่นเขาส่ง ดุลการค้าเขาจะเสียดุล ถูกไหมครับ และอนาคตเขาอาจจะรับจ้างส่งด้วย คุณเห็นไหมครับว่าการส่งดาวเทียมของอินเดียนั้นมันตอบโจทย์ จี ดี พี ทั้งห้าตัว ขณะที่ประเทศไทยกำลังทำสิ่งที่ตรงกันข้าม ผมเชื่อว่าทำแล้ว จี ดี พี จะหด เกือบจะหายไปหมด สามพัน ล้าน อีกข้อหนึ่งก็คือเขาบอกว่าไอ้ สามพัน ล้านเนี่ยมันเพื่อการเรียนรู้การลองผิดลองถูก มันจะเป็นอะไรไปล่ะ แต่ขอโทษทีไอ้งบเรียนรู้เนี่ยนะ สามพัน ล้านเนี่ยนักวิจัยอาจจะมี สามร้อย คน แล้วทำไมมันจะต้องจ่ายค่าเรียนรู้ให้แต่ละคนคนละ สิบ ล้านบาท ถ้าเป็นงบการศึกษานอกโรงเรียนเนี่ยนักเรียน สามสิบ ล้านคน ค่าเรียนคนละร้อยบาทเนี่ยนะผมยังต้องคิดเลย ว่ามันคุ้มหรือเปล่าว่าคุณจะต้องไปจ่ายคนละร้อยบาท สามสิบ ล้านคน จะต้องตั้งคำถามว่าไอ้ร้อยบาทที่จ่ายไปเนี่ยเขาเลิกเชื่อไอ้ไข่ เลิกเชื่อไสยศาสตร์ เลิกบูชากราบไหว้ตุ๊กแกสองหางหรือเปล่า ถ้าเลิกในสิ่งเหล่านี้ได้ ผมยินดีเลย และทำให้เขาเชื่อวิทยาศาสตร์มากกว่าไสยศาสตร์ และนี่คือสิ่งที่โครงการนี้จะได้ก็คือพื้นผิวของดวงจันทร์ชัดๆ ถ้าเกิดคุณยินยอมที่จะจ่ายคนละ สี่สิบห้า บาททั้งประเทศไทย ถ้าเกิดคนคิดโครงการนี้เป็นเด็กนักเรียน ในวิชาวิทยาศาสตร์ ผมก็ให้ F เศรษฐศาสตร์ ผมก็ให้ F แม้กระทั่งการตลาดผมก็ให้ F คิดออกมาแล้วคนด่าเนี่ยก็คือมัน F แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าคุณมีลูก คุณอยากได้ลูกแบบไหน ลูกคนที่หนึ่งขอตังค์จะไปซื้อชุดคิดโดรนเอามาประกอบ ขณะที่คนที่สองจะทำในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในตลาด จะทำรถหุ่นยนต์ที่สามารถขับเคลื่อนได้บนหิมะ ทำตั้งแต่ออกแบบวงจรเอง โปรแกรมภาษา C plus plus เอง แม้กระทั่งออกแบบเกียร์บล็อกเอง ออกแบบมาสี่ครั้ง ล้มเหลวทั้งสี่ครั้ง จนเป็นรุ่นที่ห้าถึงประสบความสำเร็จ และรถหุ่นยนต์ที่เดินในหิมะของเขานั้น ในที่สุดแล้วมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ แต่ที่สำคัญก็คือเขาไม่ขอตังค์พ่อสักบาท คุณอยากได้ลูกแบบไหน บังเอิญผมมีลูกแบบคนที่สอง ที่ชอบออกแบบเอง ล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีก ผมไม่ได้มีลูกแบบคนแรกที่ขอตังพ่อ สามพัน บาท ไปซื้อชุดคิดโดรนเอามาประกอบ อันนี้ผมก็อยากจะฝากให้คุณคิด และในที่สุดแล้วคนไทยทุกคนเป็นเจ้าของเงิน และไอ้ลูกแบบที่หนึ่งเนี่ยก็อาจจะบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยพ่อ พ่อก็เป็นหนี้อยู่แล้ว หกล้านบาท พ่อจะเป็นหนี้ credit card เพิ่มอีกสัก สามพัน บาทมันจะเป็นอะไรไป พ่อก็อาจจะตอบลูกว่าลูกอย่าลืมนะ ถ้าพ่อตายเนี่ยหนี้สินทั้งหมดที่พ่อมีมันก็จะตกเป็นของลูกถูกไหมครับ และลูกอาจจะนึกในใจว่าพ่อตายก็ดี เดี๋ยวมีสมบัติอะไรจะขายให้หมดเลย และผมอยากฝากให้คนไทยคิด ขอบพระคุณครับที่ดูจนจบคลิปนี้ค่อนข้างยาว อย่างไรก็ตามคลิปของผมทุกคลิปมีแต่สาระความรู้ ไม่เยินเยอะ ไม่วกวน และช่องนี้ไม่รับสปอนเซอร์ เพราะว่าผมมีเงินเพียงพออยู่แล้ว ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ